สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าตันซันซู X ROV นะครับรู้สึกว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า และมันเป็นยังไง วันนี้ทีม C เป็นคำตอบนะครับแล้วก็จะมาตีราคาด้วยนะครับว่า ราคาสมมติคุณต้องการแบบของรางวัลต้องการแก้วหรือว่าต้องการเสื้อเนี่ยนะครับต้องใช้ทั้งหมดกี่บาทกันบ้างนะครับวันนี้ TMC มีคำตอบนะครับโอเคนะครับสมมติคุณเปิดเกมใหม่เนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ1ขวดตันซันซูเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่วะทุกคน 20 บาทนะครับผม search เมื่อกี้นะผม search นะครับระยะเวลาของมันก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ ถึงที่เท่าไหร่เดี๋ยวขอได้ไปดูก่อน <laughs> ผมดูรายละเอียดของกิจกรรมหมดแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ดูแบบนี่ไง1เดือนพฤศจิกายนนะครับถึง31ธันวาคมนะครับก็ราวๆ2เดือนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโดย เรานะครับจะสามารถสะสมวอนคอยได้นะครับ1วอนคอยเท่ากับ ตันซันซู1ขวดนะตันซันซู1ขวดนะครับเท่ากับ20 บาทนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สมมติต้องการแก้วเนี่ยก็ต้องใช้ทั้งหมด25วอนคอยนะครับหรือว่า500 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็สมมติต้องการเสื้อนะต้องใช้ทั้งหมด100วอนคอยหรือว่า 2,000 บาทนั่นเองนะครับ พูดเดี๋ยวหาว่าโกหกพูดจริงนะครับแล้วมันก็มีจำกัดนะครับว่าจำกัด 1,000 ตัวแล้วก็จำกัดแก้วเนี่ย 10,000 ใบนั่นเองนะครับก็ส่วนสำหรับวิธีการสะสมนะครับก็จะง่ายเลยแค่คุณกดไปที่ส่งรหัสใต้ฝานะครับแล้วคุณทำการล็อกอินเข้า LINE นะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code ตรงข้างขวดก็ได้นะครับมันก็จะสามารถ add ไลน์ได้เหมือนกันนะครับก็สะสมเป็นการสะสมนั่นเองนะครับก็เวลาสะสมแต้มเนี่ยก็แนะนำเป็นแบบว่า LINE ไหน LINE นั้นนะทุกคนสแกนเครื่องไหนเครื่องนั้นนะครับก็จะสามารถ สะสมแต้มได้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ1วอนคอยเท่ากับ1ขวด1ขวดราคา20 บาท นะครับ ก็กดรหัสใต้ฝารหัสมันอยู่ใต้ฝาก็เปิดขึ้นมาซื้อปั๊บเปิดขึ้นมา แล้วก็กรอกลงไปนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยง่ายๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับสรุปอีกครั้งนะครับสมมติคุณต้องการแก้วน้ำแบบ ตันซันสูนะครับต้องใช้ทั้งหมด500 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องการเสื้อนะครับต้องใช้ทั้งหมด 2,000 บาทนั่นเองครับแต่ว่าผมเชื่อนะครับมันจะต้องมีร้านสะดวกซื้ออะไรสักอย่างหรือว่าร้านขายของเก่าที่คนกินตันซันสูเขาจะไม่รู้หรอกว่ามันมีกิจกรรมอะไรเขาไม่สนใจหรอกเขาซื้อแล้วเขาก็ทิ้งนะมันจะมีพวกกิจกรรมอย่างนั้นอยู่นะครับก็รับรองก็ต้องมีคนขายกันอยู่แล้วทุกคน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้คิดใครคิดเห็นยังไงคิดว่าคุ้มหรือเปล่ากับกิจกรรมนี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับโอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับนี่เมื่อวานผมก็ทำไป2คลิปนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับร้องเพลงแบบหลบลิขสิทธิ์กันสุด <laughs> อย่างกึ่มสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับกลับมาครั้งนี้ผมมองว่าคุ้มนะมัน200คูปองได้2 skin 3 skin นะครับถ้าแยก skin เอลสูอย่างเดียวเนี่ยขายเดี่ยวราคาเกือบเท่าๆกันเลยนะครับใช่ไหมผมก็มองว่ามันคุ้มเหมือนกันนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณพสินด้วยนะครับสวัสดีคุณอาโทเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณซินเอนิโอสวัสดีคุณทราสกายด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับสวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับโอเคแล้วก็เทคนิคลับ คนที่เล่นทาชิไม่รู้นะครับมาดูซิว่ามีไหมสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับเป็นรายการที่ใหม่สำหรับมากสำหรับผมนะแนะนำตัวละครที่ใครอยากจะฝึกเล่นทำอะไรแบบตัวเลยนะครับรอชมอยู่ครับเป็นบรรยากาศบ้างครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับก็จริงๆเนี่ยต้องขอบอกนะครับว่าผมเนี่ยไปเอามาจากคนอื่นทุกคนผมไปก๊อปคอนเทนต์มา <laughs> แล้วผมก็มาทำตาม <laughs> ผมไม่ได้อะไรเลยนะอันนี้คือคลิปเนี่ยจริงๆคลิปมันจริงๆคลิปที่ผมไปดูคลิป short มาทุกคนคลิป short เนี่ยประมาณ ไม่ถึงนาทีด้วยผมก็ไปก๊อปมาแล้วก็มาแตกเป็น9นาที <laughs> ที่เห็นนะ8นาทีที่เห็น นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะผมไปก๊อปเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับสวัสดีคุณสายสกายด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบทั้ง2คลิปเลยนะครับประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้ก็ไม่มีคลิปยังไงเดี๋ยวใส่พวกกระต่ายไว้ท้ายคลิปก็ได้นะหรือว่าบางทีจะใส่ไฮไลท์ RV ที่ผมเล่นท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า14แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบนะครับไม่ว่าจะคลิปจะยอดวิวเยอะยอดวิวน้อยยังไงทุกคนก็ดูคลิปของผมจนจบนะผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับช่วงนี้ก็เป็น อย่างที่บอกก็เป็นช่วงขาลงจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นทุกคน มันก็มีขึ้นมีลงนี่แหละชีวิตของเรานะครับเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตก็ต้องดีขึ้นแน่นอนนั่นเองนะครับแล้วก็ผม stream ไปนะทุกคนเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อก่อนตอนก่อนที่คือผม stream ไป นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีแผนไป stream ใน TikTok นะครับแต่ขอแบบว่าลงคลิปใน TikTok ให้มันเยอะๆก่อนเนาะ จริงๆจะซื้อแบบว่าซื้อ ไอ้นี่มาไลฟ์เลยก็ได้นะแต่ว่า ไอ้งี้ดีกว่านะเพราะว่ามันมี ถ้าผมทำ TikTok ของผมให้มันดังได้เพราะว่า TikTok ผมผูกเฟซไปทุกคนสมมติผูกเฟซเนี่ยเพื่อนในเฟซแบบผมเห็นเอ้ยเชี่ยเทนมันกลับมาว่าจาก10,000 sub อะไรเงี้ยนะครับก็เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วกันนะครับสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน stream หน้าเอ้ยไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย ไม่รู้เป็นกระต่ายอ่ะ <laughs> ป้าบอกอะไรตัวอะไรเนี่ย คือตัวอะไรอ่ะฮะ คือตัวอะไรอ่ะฮะ อะไรติดแก้ม
ขี้
มีการซูมแบบ swerve ออกเดี๋ยวมีซูมแบบ swerve ออกแล้ว swerve เข้าเดี๋ยวจะค่อยๆซูมเข้าไป ค่อยๆซูมมุดได้จะดี
อันเนี้ยแหละลง YouTube
หน้าดูแก่นะลูก อลิส พ่อจัดคลิปไปแล้วลูก ห้ามเปรี้ยว โอเคปะห้ามดื้อ ห้ามซน ไม่งั้นจะอด1 เม็ด เข้าใจหรือไม่ท่านจอน หืม หืม หลายรอบแล้วเราอะเราหลายรอบแล้ว เราจะหายเปรี้ยวไหมคะ หืมดูจากหน้าดูสิ ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน คิดว่ามันจะหายเปรี้ยวไหม คิดว่ามันจะหายเปรี้ยวไหม ดูคางมันเนาะ ดูสิ เอาดูดูดู หายเปรี้ยวไหมลูก หายเนาะ หายเปรี้ยวนะ เข้าใจไหมหายเปรี้ยวนะ เข้าใจไหมดูหน้ามัน คงจะหายเปรี้ยวหน้ามัน เหยียดนะลูกหนูจะไม่ต้องเหยียดพ่อขนาดนั้นไหม อ่ะ หนูไปเหยียดพ่อทำไม ฮะตุ๊ด มองพ่อแบบนี้หมายความว่าไงวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองกล้องมองกล้อง นี่จับขาจับขา เฮ้ย เอา จ้า จ้า คนดังคนดัง